สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอผมอีกแล้ว หนุ่มผู้ไทย วันนี้ผมนำเสนอในส่วนของตัวคลิปที่เป็นอีกาปะทะจระเข้ป่า ซูมกันเห็นๆเลยครับ นี่เลยครับ มาแล้ว อีกาก็เยอะด้วย มันมาทำอะไรน่ะนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ดูครับ สองตัวเนี้ยเรียกได้ว่าตัวกินซากเน่าทั้งนั้นเลย สุดท้ายไอ้ตัวจระเข้ป่าก็ต้องถอยล่าไป เพราะว่าอีกามันเยอะเหลือเกิน ดูครับ บนต้นไม้ ไปละ ผู้แพ้ก็จากไปพร้อมกับสิ่งที่ไม่มีอะไรติดมือไปเลย ส่วนผู้ชนะก็มีอาหารให้มันได้กิน แล้วติดตามกันใหม่นะครับ